ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับตอนที่แล้วเรามาหยุดกันอยู่ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เราจะมาเริ่มกันต่อนะครับ ครับ สำหรับช่วงต่อไปนะครับ เราจะ ไปที่การตั้งค่าโปรไฟล์ของ Google นะครับ ที่เป็น Google Plus นะครับที่รู้จักกันในนาม G แดงนะครับ เราคลิกไปเลยนะครับที่โปรไฟล์นะครับ รอสักแป๊บนึงนะฮะ ตัวนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นรูปโปรไฟล์ของ ของเรานะครับ ที่เราสร้าง เริ่มแรกจาก Gmail นะครับ แล้วก็มาเป็นโปรไฟล์ตัวนี้นะฮะ คือสองอันนี้คือ เชื่อมต่อกันนะเป็น ตัวเดียวกันนะครับ คือโปรไฟล์ตัวนี้คือเป็นที่รองรับ ระบบของเราทั้งหมดเลยนะครับ ครับเราก็จะเริ่ม เริ่มทัวร์กันเลยนะฮะ ครับ ก็จะมีไว้ให้เลยนะ มีบอกเลยนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ใส่ใส่รูปให้ดูก่อนดีกว่านะครับ ครับสำหรับตอนที่เราสร้างสร้างโปรไฟล์มาเนี่ยนะครับ เราจะยังไม่มีรูปนะ รูปที่เขาให้มานี่คือรูปของระบบนะครับ เราก็มาจัดการใส่รูปของเรานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เราเลือกรูปจากคอมพิวเตอร์ของเราที่เราชอบนะครับ แต่ต้องมีรูปขนาดใหญ่สักนิดนะฮะ เป็นรูปนี้ดีกว่า รูปรูปนี้แล้วกันนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ เราขยายสักนิดนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ ตอนนี้จะสังเกตนะครับ หน้าของเรายังโล่งๆอยู่นะฮะ ครับตอนนี้เราก็ มาเช็คระบบของเราก่อนนะครับ เพื่อ ดูการตั้งค่าทั้งหมดเลยนะครับ เราไปที่เกี่ยวกับก่อนนะครับอันดับแรกนะฮะ อันนี้ก็จะมีบอกไว้นี่นะครับ เอออันดับแรกนี่ แวดวงนะฮะ แล้วก็ค้นพบชุมชนอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องราวแนะนำตัว อะไรพวกนี้นะฮะอาชีพของคุณนะครับ จริงก็ต้องกรอกให้หมดนะฮะ รายละเอียดทั้งหมดนี้นะครับ คือต้องกรอกนะครับ ถ้าไม่กรอกก็ คือจะไม่สมบูรณ์นะครับ อันดับที่เห็นนี่นะฮะ อันนี้เป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนโพสต์ แล้วก็เรากลับมาที่โพสต์นะครับ ส่วนโพสต์นี้เรายังไม่ได้โพสต์อะไรลงไปนะครับ ก็เราก็ยังไม่เห็นอะไรนะฮะ แล้วก็รูป รูปอันนี้เราก็ยังไม่ได้โพสต์นะฮะ ยังไม่มีอะไรนะฮะ เราก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ ส่วนวิดีโออันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะสอนทำ youtube อีกรอบนึงนะฮะ ภายหลังนะครับ อันนี้นะฮะ เรายังไม่มีอะไรนะครับ นี่ก็จะ ที่ตัวแดงๆนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เราสร้างไว้ได้แล้ว ตอนนี้ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะมาเพิ่มสถานที่ เพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ความสมัครใจนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมยังไม่เพิ่มก่อนดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ที่เราจะ ค้นหาเพื่อนนะครับ ว่าเราจะมีเพื่อนตรงไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ไปที่ มันจะมีเขียนว่า นี่นะฮะ ปุ่มด้านซ้ายมือของเรานี่นะครับ ซ้ายจอนี่ครับ มันจะมีเขียนว่า G แดงนะครับ แล้วก็คลิกลูกศรไปที่ G แดงนี่นะครับ บรรทัดแรกนี่ก็จะเขียนว่าหน้าแรกนะครับ อันที่สองนี่ก็โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์นี่ก็คือหน้าของเราที่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ส่วนอันที่สามที่ก็เป็นบุคคลนะครับ ที่สี่เป็นรูปภาพ เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้ใส่รูปภาพเลยนะครับ อันดับที่ห้านี้ก็เรื่อง ฮอตฮิตนะครับ ฮอตฮิต อันที่หกนี่ก็เป็นชุมชนนะครับ อันที่ เจ็ดนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ อันที่แปดนี้ก็ Hangout Hangout นี่ก็คือการถ่ายทอดสดนะครับ ถ่ายทอดสดผ่าน youtube นะครับ สามารถถ่ายทอดสดได้ อันต่อไปนี่ก็คือเพจนะฮะ แล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เรามาดูที่การตั้งค่าก่อนนะครับ รอสักครู่นะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับก็สำคัญนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้เราบางอันเราต้องมาเราต้องมาทำนะฮะ อันบรรทัดแรกนี่จะเขียนว่าใคร ใครสามารถส่งการแจ้งเตือนถึงคุณได้บ้าง นะครับ ตอนนี้นะฮะ เราก็มาคลิกดูนะครับ เราจะเอาอะไรนะฮะ ส่วนของผมนี่ผมจะกำหนดว่าทุกคนนะครับ ถ้าเป็นทุกคนนี่ก็คือจะจะเป็น จะเป็น เชิงสาธารณะนะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองนะครับ ใครสามารถแสดงความคิดเห็นในโพสต์สาธารณะของคุณได้บ้าง ก็มันจะขึ้นมาเป็นทุกคนแล้วนะครับ ครับแล้วก็อันอันต่อไปนี้ครับ การแชร์คำแนะนำนะครับ อันนี้เราเปิดไว้เลยนะฮะ แล้วก็อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ส่วนหมายเลขโทรศัพท์นี่คุณก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณไปนะครับ ส่วนรายละเอียดตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้นะฮะ ครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ คือสำคัญที่สุดก็คือสองบรรทัด สองบรรทัดบนเนี่ยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ตั้งค่าตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่หน้าที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ที่ปุ่ม G G แดงนี่นะฮะ ตั้งค่า เราจะเข้าไปที่ไปที่ชุมชนนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ก็จะมี บล็อกหลายบล็อกในในชุมชนนี้นะครับ มาดูนะฮะ คุณสนใจอันไหนนะฮะ สนใจที่ว่าจะใช้บล็อกไหนนะครับ ที่ว่าที่เราอยากอยากจะเข้าไปดูเป็นประจำนะครับ อย่างเช่น คน คนชอบเที่ยวนะฮะ เราคลิกเข้าไปนะฮะ คนชอบเที่ยวนะครับ แล้วก็ กด เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ ให้โหลดให้เยอะสักนิดนะฮะ เราจะได้เห็นภาพเยอะๆนะครับ เครื่องของผมก็ค่อนข้างจะช้าสักนิดนะฮะ เพราะว่าสเปคก็ไม่ได้สูงมากนะครับ อันนี้ครับรูปต่างๆที่ ใน ในชุมชน ที่เราคลิกเข้ามานี่นะฮะ จะเป็น รายละเอียดต่างๆนะครับในในในบล็อกเขานะครับ เราดูแล้วเราสนใจเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับเข้า คลิกเข้าร่วมชุมชนครับ คลิกเข้าไปเลยนะฮะ เราเขียนว่าใช้แสดงเลยนะฮะ แค่นี้นะ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะเดี๋ยวเราไป ดูอันอื่นต่อนะครับ คือ มันจะมีให้เลือก หลายบล็อกอยู่ฮะแล้วแต่คุณชอบครับ อันนี้นะฮะอย่างที่เห็นนี่นะครับ อันนี้ผม ขอยกตัวอย่างแค่บล็อกเดียวก่อนนะครับ ครับต่อไปก็เราก็มาที่หน้าแรกของเรานะครับ หน้าแรกนะครับ ครับนี่นะครับเป็นหน้าแรกที่ เราได้สร้างมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็จะมี มีเรื่องราวเข้ามาแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ คืออันนี้เราไม่ต้องขอเป็นเพื่อนนะครับ ก็มันเป็นเชิงสาธารณะนะเราก็สามารถดูได้เลยนะครับ อันนี้นะเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับที่ เราสามารถเข้ามาดูได้ ครับ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ อย่างข้างบนนี่นะครับก็จะเขียนว่าทั้ง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ บล็อกตรงนี้นะครับเขียนว่าทั้งหมดแล้วก็เพื่อนครอบครัวคนรู้จัก อะไรพวกนี้นะฮะเป็นตัวอย่างตรงนี้นะฮะ ก็ สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับ ครับแค่นี้ก็โอเคนะครับ พอจะเข้าใจนะฮะ ครับเดี๋ยวกลับไปโปรไฟล์ของเรานะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งอะไรมากนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะฮะ ครับต้องครับคลิปทั้งสองอันนี้นะฮะ ทั้ง Gmail แล้วก็ Google Plus ตรงนี้นะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับเรานะครับ เวลาเราจะใช้งานจริงนะฮะ ก็ ขอให้เพื่อนแล้วก็สมาชิกหรือผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ สนใจจะ ทำด้านนี้นะครับ เปิด Gmail แล้วก็ ศึกษาเกี่ยวกับ Google นี่นะฮะ ก็ ขอให้ใช้อย่างเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับ สร้าง Gmail นี้นะฮะ ก็เราก็สามารถ สร้างได้ ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราจะสร้างอีกคือเราก็ต้อง ทำตัวใหม่นะครับ Gmail ของเราก็สามารถใช้ได้เป็นประโยชน์นะฮะ ได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเอาไปสร้างที่ผมบอกนะครับ Twitter Instagram อะไรพวกนี้นะครับ ผมเคยเจอใน ใน Facebook ครั้งนึงนะฮะ ก็ประมาณ มีเพื่อนผมมาแนะนำขอให้ผม ทำ Facebook ให้แต่มี Gmail มาให้ผมนะฮะ แต่เมื่อผมเข้าไปสร้างให้ กลายเป็นว่า ผมไม่สามารถเปิด Gmail ของเขาได้นะฮะ ผมก็ได้สอบถามเขาว่า Gmail มันใครเป็นคนสร้างให้ คำตอบเขาบอกว่าเจ้าของร้านโทรศัพท์สร้างให้นะครับ คือการสร้าง Gmail นี้ครับ มันจะมีมีทั้งสองแบบนะครับ มี ที่สร้างประเภทที่ว่ามีหัวอย่างเดียวกับมีทั้งโปรแกรมด้วยนะฮะ ถ้าสร้างมีเฉพาะหัวอย่างเดียวก็คือ มีเฉพาะตัว Gmail อย่างเดียวนะฮะ ที่เป็น at gmail dot com นี่นะฮะ และส่วนต่างๆ ส่วนรายละเอียดของ Gmail ก็จะไม่มีนะฮะ ส่วนใครที่จะใช้งานจริงก็ต้องมาสร้างเอาอีกทีนะฮะ ต้องมาลงรายละเอียดเอานะครับ ครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอ จบ คลิปไว้ทั้งหมดแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับ